อ่ะคุณผู้ชมมาพูดคุยกันเรื่องนี้สักนิดนึงนะคะเป็นผลไม้ที่หลายคนเนี่ยโอ้โหชอบเสเหลือเกิน <laughs> คุณแบงก์ก็ชอบคุณบ๊อบก็ชอบนะคะที่พูดถึงเนี่ยคือทุเรียนนะคะพาคุณผู้ชมไปดูสวนทุเรียนที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะสร้างรายได้กว่า
ครับ
100,000 บาทนะคะคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ทุเรียนโบราณพันธุ์กบชายน้ำจากต้นอายุมากกว่า100 ปีนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเป็นของสวนจิตนิยมค่ะ
อืม ครับ
ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
อ่า
ที่คุณเกรียงศักดิ์นะคะอุดมศิลป์อายุ 53 ปีที่ปรึกษาสวนจิตนิยมบอกให้ทีมข่าวเนี่ยได้ชิมกันสดๆเลยนะคะ
ครับคือรายได้กว่าแสนบาทเนี่ยคือลูกเดียวนะลูกนางพญาลูกใหญ่ๆเบิ่มๆ
ถูกต้อง คือเขาบอกว่าทุเรียนพันธุ์นี้ค่ะมันจะมีความหอมละมุนแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะคุณเกรียงศักดิ์ก็พูดให้ฟังนะคะว่าทุเรียนกบชายน้ำปีนี้มีประมาณ300ลูกเท่านั้นแต่ละปีเนี่ยก็จะมีจำกัดจำนวนด้วยนะ
อืม ครับ
ไม่ได้ว่าโอ้โหมีแบบเยอะแยะขนาดนั้นเหลือเฟือ
คือพันธุ์กบสายน้ำเนี่ย
กบชายน้ำ
มันกบชายน้ำเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
มันเป็นสายพันธุ์โบราณที่เขาบอกมีมานานแล้วหาซื้อทั่วไปไม่ได้ต้องมาซื้อที่นี่นะฮะลูก
ค่ะ
แต่ลูกไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
ลูกจะเล็ก
ลูกกบชายน้ำเนี่ยลูกประมาณสักกิโลครึ่ง2กิโล
ๆ
อ๋อใช่
แต่ราคา
หรือบางอย่างที่มันใหญ่ๆหน่อยก็ประมาณสัก2กิโลครึ่ง
ค่ะ
อืม
ใช่
ราคาเป็นไงครับคุณเป็นไฟ
ทีนี้มาดูราคากันสักนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่า1ลูกเนี่ยตกที่ประมาณ 11,000 บาทส่วนขนาดตั้งถูกต้อง
ฮะ
11,000 บาทคุณบ๊อบ
11,000 โอ้
11,000 บาทนะคะส่วนขนาดตั้งแต่2กิโลกรัมขึ้นไปถึง2กิโลครึ่งอยู่ที่ 25,000 บาท นอกจากนี้นะคะยังมีทุเรียนที่เป็นลูกนางพญาที่เป็นทุเรียนลูกขนาดใหญ่ที่สุดในต้นหนึ่งมี1ลูกนะคะราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทเลยนะคะ
ต้นหนึ่งมีลูกเดียว
อืม
100,000
100,000บาท
เหมือนลูกโทนอ่ะ
โอ้โห
โอ้
อันนี้คือขายแบบตั้งตัวได้เลยนะ
ครับ
แสนหนึ่งอะนะคะเขาบอกว่าทุเรียนนางพญาเนี่ยเขาก็จะมีน้ำหนักตั้งแต่2กิโลครึ่งถึง3กิโลค่ะโดยทุเรียนกบชายน้ำที่ซื้อขายในราคาลูกละเป็นแสนบาทนั้นนะคะเรียกว่าทุเรียนนางพญา
อืม
จะออกมาเป็นลูกแรกของต้นซึ่งลูกแรกที่ออกมาจะมีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดคุณลักษณะพิเศษก็คือเมื่อแก่จัดหรือว่าถึงแม้กระทั่งแตกแล้วเนี่ยเนื้อข้างในจะไม่เขียวยังเป็นสีเหลืองทอง2อาทิตย์เนื้อก็จะแห้งนะคะไม่เน่ามีเวลากินเนี่ยโอ้โหแบบบอกอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ป่ากลิ่นหอมละมุนเลยนะ
คือเวลาที่ทุเรียนสุกถ้าเป็นพันธุ์อื่นๆหลายคนอาจจะบอกโหกลิ่นมันเหม็นกลิ่นมันฉุนแต่เขาบอกว่ากบชายน้ำเนี่ยพอมันสุกแล้วกลิ่นมันจะเหมือนแบบดอกไม้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องเขาพูดออกมาแบบนี้นะคะนี่
มันจะไม่ฉุนนะ
และใครไปปล่อยให้มันสุกถึงขั้น2อาทิตย์กว่าๆแล้วยังไม่ได้กินเนี่ยลูกเราเป็นแสนนะ
ซื้อมาหลายลูก
<laughs>
คือจะบอกว่าราคาทั้งหมดนะคะไม่ใช่ราคาประมูลเป็นราคาที่ลูกค้าพอใจนะคะในการซื้อเนี่ยโดยที่สวนขายเนี่ยราคานี้มาประมาณ5ปีแล้วส่วนการสั่งจองปีนี้เปิดให้สั่งจองประมาณปลายเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2564 แล้วก็จะรับผลผลิตในปีหน้า จองปีนี้รับปีหน้านะคะ โอ้โห นอกจากทุเรียนแล้วนะคะสวนแห่งนี้ก็ยังมีผลไม้อายุ 100 ปี อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งเงาะ มังคุด ส้มโอ กระท้อน ลองกอง มะม่วง มะยงชิด หรือว่ามะไฟ ก็เปิดจองตามฤดูกาลเช่นกันนะคะ พร้อมที่จะแบ่งขายในหลากหลายช่องทางด้วย นั่นหมายความว่าใครที่อยากทานทุเรียนพันธุ์นี้คุณต้องจองปีนี้
ครับ
เขาเปิดจองตั้งแต่กรกฎาคมถึงสิงหาปีนี้ รับของปีหน้า
ได้กินปีหน้านะปีนี้กินไม่ทันแล้วนะฮะ <laughs> อิจฉานักข่าวนะฮะเพราะว่าเขาปอกให้นักข่าวที่ไปทำข่าวกินด้วยลูกละหมื่นคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้อิจฉา